เรื่องนี้ขอให้ใช้วิจารณญาณให้มากนะครับ เป็นความเชื่อนะถือว่ามาเล่านิทานให้ฟังแล้วกัน นะ ตอนนั้นนะครับไปหางานทำกรุงเทพนะไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย หลายเดือนละประมาณ2เดือนละ2เดือนกว่าแล้วเขายังไปยื่นมาหลายที่เขายังไม่ติดต่อกลับมา เราก็เลยบอกเพื่อนว่าอยากไปไหว้พระศิวะนะครับพระปัญจมุขีพระศิวะ5หน้าที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่คนมักจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระตรีมูรตินะครับพระตรีมูรติต้องมี3หน้านะอันนี้มี5หน้าคือเป็นพระสดาศิวะนะครับเป็นครูบาอาจารย์เราก็เลยไปอยากไปไหว้ท่านไปขอพรท่านพอไปถึงเราก็ไหว้พระคเนศแล้วก็ไปคุยกับท่าน นะท่านก็เรียกตั้งแต่ยังไม่ข้ามถนนเลยนะลงมาข้ามฟากท่านเรียกบอกว่าให้ ก็เลยเข้าไปคุยกับท่าน ไปไหว้ขอพรเรื่องงานในเสร็จเรียบร้อยท่านก็ถามว่าเป็นยังไงอะไรบ้างสบายดีนะมีคนเข้ามาขอพรเรื่อยๆพอเวลามีคนเข้ามาขอพรเนี่ยท่านจะบอกว่าเดี๋ยวขอไปฟังเขาก่อนว่าเขาพูดเรื่องอะไร นะแล้วพอเราท่านฟังเสร็จท่านก็จะมาคุยต่อท่านบอกว่าก่อนกลับอย่าลืมไปไหว้ ศาลพระพรหมด้วย แล้วบอกว่า ก็ขอกับเสด็จพ่อท่านแล้วทำไมต้องไปศาลพระพรหมด้วยท่านก็บอกว่าไปเถอะ นะ ท่านเขาใจดีอยากให้ไปไหว้แล้วก็โอเคเพราะว่าเดินไปอีกไม่ไกลใช่ไหม เราก็เลยเดินกันต่อนะครับเดินไปศาลพระพรหมเอราวัณ พอไปถึงศาลพระพรหมเอราวัณ โอ้โหคนเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติเป็นกลุ่มใหญ่เลยอยู่ข้างหน้าศาลน่ะก็คือเข้าไปข้างในไม่ได้แล้วควันนี่ควันธูปเต็มเลย แล้วเราก็ไม่รู้จะเข้าไปยังไงก็เลยโอเคงั้นยืนไหว้ข้างนอกแล้วกันก็เลยไปยืนตรงริมฟุตบาทเลย <laughs> มันเข้าไม่ได้จริงๆแล้วควันเยอะมากชาวต่างชาติเยอะมากเขามาไหว้ขอพรกันเราก็เลยไปยืนริมฟุตบาทนะครับแล้วทีนี้ก็เลยว่า ก็ตั้งจิตอธิษฐานจิตบอกว่า เสด็จพ่อท่านบอกว่าให้แวะมาไหว้ที่นี่นะครับเราก็เลย เอาอย่างนี้ก็เลยแวะมาไหว้มาทักทายมาทักทายท่านไม่ได้มาขอพรนะเพราะเราได้พรจากเสด็จพ่อท่านแล้วแล้วก็แค่มาไหว้มาทักทายท่าน สักพักหนึ่ง เรายืนตรงข้างหน้าไม่ได้ไหว้สี่ทิศนะแค่ยืนตรงข้างหน้าแค่นั้นพอตั้งจิตสักพักหนึ่งได้ยินเสียง อันนี้จริงๆนะได้ยินเสียงท่านตอบมาว่า มาแล้วเหรอ อะไรท่านก็ทักทายอ่ะแล้วท่านก็บอกว่า ขอพรสิ เราก็เลยว่าอ๋อไม่เป็นไรครับขอพรเสด็จพ่อท่านมาแล้ว ท่านบอกว่าไม่เป็นไรท่านอยากให้ท่านว่าอย่างนี้ก็เลยขอพรกับท่านว่าขอให้ได้งานที่ อยากได้แล้วขอให้ได้เงินเดือนสูงที่สุดเท่าที่เขาจะจ่ายได้ด้วยที่เราเรียกไว้ นะยุคนั้นเขาจ้าง 9,000 เรียกไป 12,000 <laughs> สูงสุดเลยที่เขาให้ได้เพราะว่าเพื่อนทำงานอยู่ที่นั่นเขารู้ว่าเขารู้เรทเราก็เลยโอเคเรียก 12,000 เลยนะ แล้วก็ขอให้ได้ในเร็ววันด้วยนะแล้วท่านบอกว่า ท่านก็เลยบอกว่า ให้เป็นตามนั้นเราก็เลยบนไว้ว่า จะอันนี้ความส่วนตัวนะคือตอนนั้นไปเราไม่ได้มีใครไม่มีอะไรก็เลยขนตัวว่าจะถือเนกขัมมะก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเพศ1เดือน ถ้าได้งานที่หวังไว้นะครับ ปรากฏว่า 3 วัน ผ่านไป3 วันแค่นั้นเขาโทรศัพท์มาเรียกบอกว่าให้มาเซ็นสัญญาโอ้โห สุดยอดไวมากนะครับยอมรับจริงศาลพระพรหมเอราวัณขอได้ไวจริงนะแต่ว่าต้องเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ก็คือเราต้องไปลงทุนก่อนนะไปสมัครไปยื่นเรื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็อันนี้ก็เหลือแค่ อีกนิดหน่อยก็คือท่านก็ถีบให้ <laughs> ให้ได้เขาก็เรียกไปแล้วบอกว่าให้ไปโรงพยาบาล อันนี้เพิ่งมารู้ว่ามันเป็น ละเมิดสิทธิ์เรานะแต่ว่าก็อยากได้งานจากเขาก็ต้องยอมมาเขาให้ไปโรงพยาบาลไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลนี้นี่นี่นั่งรถไปนี่นี่นี่เขาบอกเส้นทางหมดเลยแล้วเขาไม่ยอมบอกนะว่าตรวจอะไรบ้าง หมอเขาก็ไม่ยอมพูดมารู้ที่หลังคือเขาตรวจหาเชื้อ HIV นะเพราะว่าเหมือน เขาคัดกรองอะไรไม่รู้เขาแต่ว่าเราตรวจแล้วเราก็ผ่านหมด มาเอะใจตรงที่หมอ ก็ทำหน้าหมอกับพยาบาลมองหน้ากันว่ามาตรวจเลือดที่โรงพยาบาลนี้มาจากบริษัทนี้เป็นบริษัทชั้นนำด้วยมาจากญี่ปุ่นอุ้ยละเอียดไปหรือเปล่า เขาก็เลยรู้กันเลยว่าอ๋อมาตรวจหา HIV นะมาหาตรวจโรคทางเพศสัมพันธ์อะไรต่างๆนะ เขาก็รู้กันเขาทำหน้าแล้วก็งงทำไมหมอพยาบาลทำหน้าแปลกๆเหมือนตื่นเต้นอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็เลยเจาะเลือดแล้วเรียบร้อยมาเห็นตอนที่ผลเลือดนะ มันมีรายละเอียดบอกมาเลยว่าเขาตรวจหาอะไรบ้างถึงมารู้ทีหลังนะครับเขาก็ให้ยื่นไปเอกสาร ตลกอยู่อย่างหนึ่งทำไมก็ถึงเรียกช้า มันจะมีตอนสัมภาษณ์นะ เขาให้พิมพ์ ของเราเป็นงานเกี่ยวกับมีเอกสารด้วยแล้วก็พบปะลูกค้าด้วยเขาก็เลยให้พิมพ์ทดลองพิมพ์งานว่าจะได้เท่าไหร่ ก็ไปกันเป็นคู่2คนไอตอนที่เราพิมพ์นะเราพิมพ์ช้าเราพิมพ์ไม่ค่อยถนัดไม่เก่งเรื่องพิมพ์นะเน้นคุยมากกว่าปรากฏว่าไออีกคนนึงอ่ะที่มันไปด้วยอ่ะที่มันเข้าพบกันน่ะ มันพิมพ์ได้ประมาณ หน้าครึ่ง เกือบ2หน้าเลย ส่วนเราพิมพ์ได้ครึ่งหน้า <laughs> จริงเราพิมพ์ได้ครึ่งหน้ามันพิมพ์ได้หน้าครึ่งเราคิดในใจจะได้ไหมเนี่ย สรุป ได้ แล้วก็อบรมรุ่นเดียวกันแต่เราได้เงินเดือนเยอะกว่าเพราะว่าเราไปขอแล้วไงว่าพอได้เงินเท่านี้แล้วก็รู้เรทราคาแล้วนะครับอ่ะใครเป็นว่าใครยัง ว่างงานอยู่หรือว่าอยากเปลี่ยนงานอยากอะไรเป็นอีกหนึ่งสถานที่อยากที่แนะนำนะครับในเรื่องส่วนของรัชดาศิวเจ้านะครับตัวเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ศาลพระพรหมเอราวัณเพราะไปขอมาแล้วได้จริงนะ3 วันแค่นั้นได้เขาโทรมาเรียกให้ไป นัดทำสัญญาเลยเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราบนไว้น่ะต้องเป็นสิ่งในทางที่ดีแล้วก็สอดคล้องกับท่านเพราะตอนนั้นเห็นว่าท่านเป็นพรหมไงถูกไหมถ้าเป็นพรหมต้องทรงอะไรครับพรหมวิหารสี่ แล้วก็ท่านก็ถือเนกขัมมะก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเพศแล้วก็เลยโอเคถ้าได้งานตรงนี้ที่หวังไว้ จะถือเนกขัมมะด้วย1 เดือนก็ได้จริงๆก็ถือ1 เดือนไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะถึงขนาดว่ามีคนมาจงมาจีบมาส่งสายตาอะไรให้มีคนมาขอเมลสมัยนั้นมันยังใช้เมลกันอยู่มีคนมาขอเมลขอเบอร์เราก็ ให้นะแต่ว่าไม่ได้คุยชู้สาวอะไรนะผ่านไป1 เดือนค่อยว่ากัน <laughs> นะครับลองไปดู